สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาทำไม มาทำไม ยายจะมาตอบคำถามเนี่ย มีคนถามเยอะแยะเลย แต่ยายก็ตอบไม่หมดเนาะ ว่าทำไม ยายบอกว่ามีงานในหมู่บ้านใช่ไหม งานผ่านมาแล้ว ฉลองครบรอบ 840 ปีเนาะ บางหมู่บ้านเขาก็ฉลองทุกปี บางหมู่บ้านเขาก็ 5 ปีทีหนึ่ง 10 ปีทีหนึ่ง ในหมู่บ้านยาย มันแล้วแต่ แล้วแต่พร้อมใจกันจะทำ คือจะทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ตั้งแต่ยายมาอยู่เนี่ยก็เกือบ 20 ปีแล้ว หมู่บ้านยายเนี่ย คือบางทีตกเลข 0 เขาก็เหมือนวันเกิดคนเนี่ย วันเกิดของฝรั่งเนี่ย ตกเลข 0 เนี่ย เขาจะสำคัญมากเลยนะ ถ้าตกเลข 0 น่ะ เขาจะฉลองวันเกิดใหญ่เลยเนาะ 40 50 60 อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้ทำไมยายถึงทำแบบนี้ ก็ยายก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกนะ รู้คร่าวๆนะ ก็มันก็เหมือนประเพณีบ้านเราหรือเปล่านะ มันมีงานอะไรเขาก็จะประดับธงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่เขาทำเนี่ย มียายนั่นแหละทำแปลกกับเพื่อน เห็นไหมที่ยายขับรถผ่านไป ยายจะถ่ายให้ดู คือเขาจะทำแบบหุ่น แต่ว่าเขาจะทำแบบว่าเสื้อผ้าสมัยก่อนนั่นน่ะ สมัย โอ้โห สมัยนานๆไปแล้วแหละ สมัยเก่าๆไปแล้วแหละ สมัยเก่าๆแบบ เอาแบบ อีกอันหนึ่งก็เห็นไหมที่ว่าเขา สมัยก่อนเขาจะอ่างอาบน้ำหรือว่าซักผ้าอะไร สมัยก่อนมันก็ไม่มีเครื่องไม่มีอะไรอะนะ นั่นแหละเขาก็จะทำหุ่นแบบนั้นแหละมาใส่เสื้อผ้าเก่าๆมาตั้งโชว์หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าจะเป็นประเพณีของเขาแบบนั้นหรือเปล่า แต่ว่ายายแบบรู้สึกแบบดีใจหรือภูมิใจมากเลยอะ แต่ก่อนยายไม่คิด คือก่อนที่ยายจะไปในหมู่บ้านอะ ยายไม่คิดว่าคนจะทำเยอะนะ ในหมู่บ้านยายน่ะ ยายเคยไปนะ มันก็มีทุกหมู่บ้านแหละ เขาก็เคยจัดงานหมู่บ้านน่ะ คือที่เราขับรถผ่านไป เราไม่ได้ไปงาน แต่ว่าน้อยมาก น้อยคนมากเลยที่เขาจะทำหุ่นอย่างเงี้ยนะ คือหมู่บ้านหนึ่งก็ประมาณสามสี่หลัง หรือก็ไม่เกินห้าหลังเนี่ย ที่เขาทำหุ่นอะนะ เออ ฝรั่งเขาไม่นั่นหรอก ยายยังคิดเลย ตอนแรกยายคิด ที่ยายก็ไม่ค่อยนั่นหรอก เพราะ วันแรกที่ยายเดินผ่านไปเล่นกีฬาด้วยกันเนาะ เดินผ่านไปก็ตรงไปตรงโบสถ์ เห็นไหมที่ยายคลิปที่ยายไปถ่ายรูปที่คนนั่งในรถ ไอ้รถอันนี้นะรถเข็นแล้วก็มีลังเบียร์แล้วก็อีกคนนึงก็ คู่สองคนตายายแล้วเขาก็มีไอ้ที่ตั้งซักผ้าน่ะสมัยก่อนยายไปเห็นเฮ้ยเห็นเขาทำพอมาวันหลังอาทิตย์หลังยายก็เลยมาทำเองเนี่ยทำพวกนี้เออทีนี้ ยายก็เลยคิดพูดกับแฟนยายว่า คืออยากให้หมู่บ้านเราเด่นอะยายก็คิด มันไม่เหมือนบ้านมันไม่เหมือนเมืองไทยเรานะถ้าเป็นเมืองไทยเรานะแบบว่า คืออยากให้มันเด่นก็เลยพูดว่า เออ ให้แต่ สมัครใจ บ้านใคร เขาเรียกว่าอะไรนะตกแต่งสวยงามอะไรก็จะมีรางวัลให้อะไรอย่างเงี้ยเออถ้ายายเป็นผู้ใหญ่บ้านนะก็จะพูดบอกชาวบ้านว่าเออสมัครใจแล้วแต่บ้านใครถ้าบ้านใครตกแต่ง ได้สวยงามก็จะมีรางวัลให้รางวัลที่หนึ่งเท่าโน้นรางวัลที่สองเท่านี้สามรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วคนแบบว่า ไม่ใช่ว่าแบบว่าอยากได้รางวัลหรอกเหมือนกับว่า อยากทำอะนะแล้วคนก็ช่วยๆกันทำแต่ละบ้านแต่ละบ้านมันก็ดูสวยงามนะเออยายคิดในใจแบบเนี้ย ผลสุดท้ายผลสุดท้ายเว้ยแค่คิดนะแต่ว่าคือดีใจมากเลยพอขับรถผ่านไป โอ้มีคนทำเยอะมากเลยอ่ะในหมู่บ้านเนี่ยตั้งแต่ไม่รู้แหละเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ยอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่า พอขับรถผ่านไปเฮ้ยมันมีคนทำเยอะมากว่าสิบกว่าหลังคาเรือนอ่ะ ทำหุ่นแบบนี้นะแต่ว่าเสียดายยายน่ะบ้านยายมันอยู่ซอยตันน่ะนะ ไม่รู้ว่าจะมีไม่รู้ว่ามีคนเห็นหรือเปล่านะเออ ที่เขามาเที่ยวงานน่ะนะไม่รู้ว่าจะมีคนมาเห็นไอ้เนี่ยของยายหรือเปล่า นั่นแหละมาเล่าให้ฟังเพราะว่ามีคนถามยายว่า เขาทำทำไมเขาทำแบบนี้ทำไมเออ ก็เหมือนประเพณีของเขาละมั้งเออแล้วเขาจะอันนี้ยายใส่ชุดทำสมัยใหม่เนาะของยายเนาะ <laughs> สมัยใหม่ <laughs> คนอื่นเขาจะใส่ก็ทำแบบ เอาเสื้อผ้าเก่าๆเอารองเท้าเก่าเอาเสื้อเก่าอะไรมาใส่นะเป็นคนโบราณอะไรอย่างนี้นะ200กว่าปีเนาะนั่นแหละ นั่นแหละก็เป็นประเพณีบ้านเขาคิดว่านะยายคิดว่าเออนั่นแหละ ก็เลยมาตอบจะให้ยายพิมพ์ตอบยายก็ตอบไม่ค่อยถูกก็เลยมาเล่าสู่กันฟังอะเนาะนั่นแหละ แต่ว่าคนอื่นเขา <laughs> เอาฟางนะ เอาฟางยัดยัดยัดยายเนี่ยข้างหลังนะ เป็นผ้าห่มอะไรอยู่ข้างในนะเนี่ย เออ ถึงกางร่มให้นะ ฝนตกยายถึงกางร่มให้เนาะ เพราะว่าถ้าโดนเปียกไป โอ้โห ก็เลยฝนตกกางร่มให้เนี่ย เป็นเสื้อผ้าอยู่ข้างใน โอ้โห ดูรองเท้าก็ใหม่เอี่ยมเลยนะเนี่ย พี่หมื่นใส่ไม่ได้หรอก เออ เขาให้มาพี่หมื่นใส่ไม่ได้ยายก็เลยเอามาใส่ให้เลย เนี่ยเดี๋ยวจะเก็บแล้วแหละ เอามาตากให้หายชื้นก่อนนะ เดี๋ยวก็จะเก็บ ส่วนอันนี้ก็ธงชาติไทยก็เป็นผ้าพันคอเขาให้มา ทุกอย่างที่เห็นอยู่นี่นะ เออ เพื่อนๆ ทุกอย่างที่เห็นอยู่ <laughs> ทุกอย่างที่เห็นอยู่ในนี่นะ หมวก <laughs> หมวก แว่นตา รองเท้า อันนี้ ทุกอย่างนะเขาให้มาทั้งนั้นแหละ <laughs> เนาะ เออ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ โอ้ย ไปทำงานต่อ มาตอบคำถาม นี่ เดี๋ยวยายก็จะเก็บธงกระเปียก วันนี้จะได้เก็บหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ว่าจะไปขุดดินก่อน นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ไป ตอบให้แล้วไม่รู้เข้าใจหรือเปล่า ยายก็รู้ๆ มาประมาณนั้นแหละเนาะ